สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้อ่ามันจะเป็นคลิปต่อเนื่องกัน จากอ่าลงดัน สอง ชั่วโมงที่กดคูณพันนะครับ ไปแต่ว่ารอบนี้เนี่ยแอดจะไม่กดอะไรเลยนะ มีแค่พรีเมียมนะครับ มีแค่พรีเมียมสำหรับใครที่อยากจะทดสอบดูว่าเอ่อไม่มีกล่องไม่มีคูณพันเนี่ยกับมีคูณพันเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวแอดจะทดสอบให้ทุกดันที่แอดลงเลยนะครับ ก็แต่ว่าอ่าคูณพันเนี่ยมันลงได้ ยี่สิบ รอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยแอดอัพของมาก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดจะลงแค่ ยี่สิบ รอบเหมือนกันเนาะแบบไม่กำหนดเวลานะ ลง ยี่สิบ รอบเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้ำแข็งอเวก ยี่สิบ รอบนะครับ เท่าคูณพันเราได้ของแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไป test กันเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะ ยี่สิบ รอบเนาะ อ่า ของที่ได้เนี่ยมองตรงว่ามีแค่นี้นะครับ เนี่ยจะมีไอซ์สโตนมา สิบสอง เม็ด แล้วก็เป็นหินขาวกับหินแดง ส่วนชุด เอ่อ อะไรพวกนั้นอ่ะ มัน มันเน่าครับ ส่วนใหญ่ออกเป็น Eversion ดรอปสองรูอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ แอดก็เลยย่อยหมดแล้วนะครับ ย่อยทิ้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ไม่ได้ใบ ออฟอะไรดีๆมา ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ อ่า ทีนี้ เรามาดูกันนะครับ อ่า หินแดงเนี่ย ยี่สิบห้า เม็ดเนาะ ยี่สิบห้า เม็ดได้ หกจุดสอง เอ็ม ตีหก ตี ตีหกจุดสาม เอ็ม ก็ได้เนี่ย มันขาดอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ อ่า หินขาวนะ หินขาว สิบสอง เม็ดได้ เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ สิบ เท่าไหร่ละ สิบ สิบสาม เอ็ม สิบสาม เอ็ม นะครับ บวกอันนี้ด้วยก็ สิบสอง เอ็ม สิบสาม เอ็ม บวก สิบสอง เอ็ม ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับ ได้มา ยี่สิบห้า เอ็ม นะ อ่า ใบดัน ยี่สิบ ใบเนี่ยมัน สิบ เอ็ม นะครับ มัน สิบ เอ็ม ก็ สิบห้า เอ็ม เนาะ กำไรมา สิบห้า เอ็ม นะครับ ก็มีแค่นี้นะ ก็ อย่างที่เห็นเลยคือ ไอ้จำไม่ได้เหมือนกันว่าคลิปเก่าเนี่ยมันกำไรเท่าไหร่ แต่ว่า ของอ่ะ drop น้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ของเนี่ย drop น้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าช่วงที่กดคูณพันเนี่ยมันตกของ เบิ้ลสองชิ้นต่อหนึ่งกล่องอ่ะบ่อยมากนะครับ แต่ว่าตอนที่ไม่ได้กดคูณพันเนี่ยมันไม่ค่อยออกนะ มันไม่ค่อยออก อ่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะออกเป็นของชิ้นเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเลยทำให้ลุ้นอะไรได้ไม่ค่อยมากเนาะ จะดูจากปริมาณหินก็น่าก็น่าจะเห็นชัดเจนแล้วว่าต่างกันเยอะนะครับ อ่า โอเค ทีนี้นะครับ ก็ ลงดันแบบไม่กดคูณก็จบไปเพียงเท่านี้ ใครอยากให้ลงดันอะไรนะ อยากให้ไปทดสอบดันอะไรบอกได้นะครับ ถ้าแอดลงไหวเดี๋ยวแอดไปลงให้ดูนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสงสัยอะไรนะ ทักแชทเพจมาถามแอด ได้ในกลุ่มนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใครไม่สะดวกหลังไมค์ก็ไปโพสถามได้นะครับ มีกลุ่มให้โพสถามอยู่นะครับ แล้วก็ใครอยากซื้อของขายของเซิร์ฟทีก็มา อ่าเข้ากลุ่มนี้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน